สวัสดีค่ะศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศวลีเด็ดของท่านพญายมจะกลับมาพิพากษาคนชั่วอีกครั้ง เอก รังสิโรจน์ ก๊อฟอนุวัฒน์และน้ำหวานกนพรมาเพิ่มความเข้มข้นในละครยมบาลเจ้าขาซีซั่นสองค่ะ
กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เอก รังสิโรจน์หรือท่านพญายมจะกลับมาตัดสินความดีความชั่วอีกครั้งในยมบาลเจ้าขาปีสองพร้อมสองเลขาผู้ควบคุมบัญชีบาปบุญ สุวานและสุวรรณรับบทโดยกุ้งรวิทย์และอาร์ตสัจจากาศนอกจากนี้ยังมีความน่ารักของผู้ช่วยตัวน้อย ปิ๊ง เด็กชายธีรภพในบทกุมารทอง ไม่เจอกันนานหนุ่มๆมีเรื่องคุยกันยาวเลยค่ะ
วันแรกก็สนุกกันแล้วแล้วก็บอกตรงว่าคิดถึงทุกคนเลยเราเรียกตัวเองว่าเราเป็นศิษย์เก่ายมบาล
ติดตามยมบาลเจ้าขาภาคสองด้วยนะครับ
การกลับมาครั้งนี้สนุกเข้มข้นกับคู่พระนางใหม่กอล์ฟอนุวัฒน์รับบทหมอนิติเวชมาดนิ่งๆกวนนิดๆประกบคู่กับน้ำหวานกนภรนักข่าวสายอาชญากรรมที่เจอกันเมื่อไหร่มีเรื่องวุ่นวายแน่ๆ
เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นหมอจ๋ารักษาโรคครับก็ต้องออกไปบู๊ชันสูตรศพนอกสถานที่
เขาชอบบู๊ค่ะเขาถนัดงานบู๊ชอบตากแดดอะไรอย่างเงี้ยงานอะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟได้เลย
ครับผมผมรับงานตากแดดช่วยราชอาณา
โหนธนากรรับบทนักสืบที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีคู่ปรับดาวรับบทโดยนักแสดงน้องใหม่แองเจิลอาทิตยาทองวิชิตในบทเจ้าหน้าที่กู้ภัยสาวงานนี้แองเจิลขอฝากเนื้อฝากตัวกับโหนและแฟนๆช่องเจ็ดสีด้วยค่ะ
ยินดีรู้จักครับผมอาจจะไปแฮว
ยินดีเช่นกันค่ะ
อาจจะแฮวเชฟเฮาครับชอบสืบคดีนู้นคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
จะมีเหมือนแบบวิญญาณเนี่ยมาเหมือนสื่อสารกับเราตลอดเวลา แต่เราเนี่ยจะไม่รู้ว่าเขาเป็นวิญญาณขอคำแนะนำจากพี่โหนด้วยค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็
แฟนๆด้วย
ขอฝากผู้ชมทางบ้านนะคะ อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเราสองคนนะคะ
งานนี้ผู้จัดละครตฤณ เศรษฐโชคและภรรยาพร้อมผู้กำกับฝีมือดีนิรันดร์ธรรมปรีชามาการันตีความสนุกแฝงแง่คิดในเรื่องการทำความดีที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
เข้ากับยุคสมัย เพราะเดี๋ยวนี้เวรกรรมเนี่ยมันพัฒนาไปแล้ว
สิ่งที่ผู้มีพระคุณทั้งหลายแนะนำมาเราก็พยายามนำมาสอดแทรก แต่สิ่งหนึ่งที่เรายังยืนหยัดอยู่ก็คือ เราก็ต้องคงความดีความชั่ว
ใครทำบาประวังไว้ให้ดียมบาลเจ้าขาปีสองจะกลับมาตัดสินความยุติธรรมอีกครั้งทางช่องเจ็ดสีค่ะ